สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆ มากินก๋วยเตี๋ยวครับ น้องโฮม ฮักกี้ กินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ วันนี้ได้ยินก่อลูก ครับ อย่ามัวแต่เล่น น้องโฮม น้องโฮมกินอะไรครับ น้องโฮมกินอะไรครับ บอก กินก๋วยเตี๋ยว ฮักกี้กินอะไรลูก ก๋วยเตี๋ยวเนาะ วันนี้เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกัน อย่าแย่งกันกินนะลูก อร่อยกันไหม เอ้ย ไม่ต้องอายลูก ใช้ตะเกียบเป็นเหรอ หนูใช้ตะเกียบเป็นหรือเปล่า วันนี้พาฮักกี้กับโฮมมากินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ น่ากินมากครับ ของคนใหญ่ก็น่ากินครับ แต่ของเด็กนี่ธรรมดาครับ ใช้ตะเกียบเป็นก่อนะลูก ใจ๊ตะเกียบจ้างก่อ ใจ๊บ่จ้าง นี่ บ่ต้องใจ๊นะ ต้องใจ๊บ่จ้าง ฮักกี้ อย่ามัวกันเล่นกันลูก กิน กินได้น้องหั้นเด้อ วันนี้ยอดมนุษย์ครับ วันนี้หัวลำโพงครับ ครับ วันนี้ปามากินก๋วยเตี๋ยวครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวสักกำกะไปเซาะแอ่ว อร่อยก่อลูก อร่อยก่อครับ นะ ใจ๊ตะเกียบก็บ่ใจ้จ้างนะ อร่อยก่อลูก อร่อยไหม
นี่มาเอา
ว้าว ดูฮักกี้ครับ อื้อหือ ฮักกี้หล่นไปแล้วครับ เอาน้องโฮมกินเร็วๆ น้องโฮม กิน กินโชว์ป่ะ โอ้ ใจ๊ตะเกียบจ้างแล้วลูก เก่ง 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 เอาใส่ปาก เอาใส่ปากลูก เอาใส่ปากได้ละ เร็ว เออ หล่นไปแล้ว เป็นว่าใจ๊บ่จ้างสักกำ <laughs> โอเคครับ เอา โอเค เอาเร็วๆ อ่ะ น้องโฮม เดี๋ยวป้อจะปิดคลิปละ โอเค เก่งมากลูก เอานะ ฮักกี้อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับละ น้องโฮม โอเคครับ แค่นี้นะครับ ปล่อยหื้อละอ่อนเขาลู่กันกินกันเด้อ ปล่อยหื้อละอ่อนเขาลู่กันกินกัน โอเคครับ สวัสดีครับ